สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำห่อหมกย่างกันนะคะ มาผสมเครื่องกันเลยนะคะ ดับแรกเราก็ ใส่ไข่ลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่ พริกแกงเผ็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ปรุงรสชาติ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมเครื่อง เข้าด้วยกัน ผสมได้ที่เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ใช้เนื้อปลาบดนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะ นวด เนื้อ ปลาให้เข้ากับตัวเครื่องที่ทำไว้ให้มันเข้ากันนะคะ พอผสม เข้าที่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเตรียมห่อเพื่อนำไปย่างนะคะ เรามีเชฟแฟร์จะใช้ ใบยอในการห่อนะคะ ก็ ใส่กะเพราลงไปนะคะ แล้วก็ตักตัวเนื้อปลาที่ผสมไว้ลงไปเลย จากนั้นก็เอาอีกหนึ่งใบนะคะ มาประกบกันนะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา กัด กัดไว้นะคะ ไม้จิ้มฟันกัดมันไว้ ก็จะ ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ย่างด้วย เตาอบลม ห่อได้ที่แล้วเราก็จะ อบเลยนะคะ ก็วางลงไปใน เตาอบลมร้อนเลยนะ ค่ะ จากนั้นก็ ปิดฝาเนาะ แล้วก็เตรียม ตั้งอบ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ ห่อหมกย่างเนาะ ก็แกะดูนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมของใบยอ อืม เรียบร้อยแล้ว ก็จะย่างแบบไม่แห้งมากนะคะ ตัวเนื้อจะ ฉ่ำนิดนึง เห็นไหมคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนู ห่อหมกย่าง